ตกนี่ก็สบายอย่างเนาะ
ของกินยังไม่
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนาคือเก่าทุกคน ตอนนี้ก็ตื่นเช้ามากันไปหาเลาะป่าแหละทุกคน เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งกกไฮ เดี๋ยวเลาะลงไปพี้ บ่ดอนว่ามีกกไฮอยู่ลุ่มพุ้นนะ หมูป่าทุกคน วางได้เลย ปาโธ่ เจอหมูป่า คือสิแม่นมันนอนทุกคน ปาโธ่ แล่นไปเลยทุกคน ได้นี่มันอยู่นี่แหละ พุดพีดไปเลย มานี่เจอโกมาให้ช่องโคก แต่บ่เป็นหมากทุกคน <laughs> ตอนนี้เราก็มาหา เลาะลงมาหากกไห้ทุกคน แต่ยังบ่เจอเลย ก็เลาะลงไปตามสายห้วยสายหองไปเลย โอ้มาเจอเลยทุกคน มีแนวกินได้อยู่ทางนี้ ได้มันบ่
ได้แต่นกปลิวห้าแต้ม นกอื่นบ่เข้าเลยของไห้
เออได้แต่นกน้อยเนาะ ทางใดนี่เขาก็ไปให้คือกันทุกคน แต่ว่า นกบ่เข้าได้มีแต่นกน้อยๆนะเข้าอยู่ เขาก็ด้นๆเถื่อหนึ่งมา
มันบ่
อะไร
ฮะ
พากันมันบ่
ให้ตาบ ได้เห็ดตาบเท่า
ไม่ใช่
โอ้โนดโค
หลายขนาด โถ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 ปอโถ
นั่นนั่นนั่น
โถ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  อึบ อ๋อโถมันเละเนี่ย โอ้แน่นอนแน่นอน
สีมือบ่
สามสิกินมันนี่
เออ
เท่านะก็
ได้บ่
กระหอกสาม
ห้องสาม
กระแตหนึ่ง
นี่
แล้วก็นกอีก
เจ้าเด้
ผมมีหยังเลย
นกน้อยบ่ตายจักโต
บ่ตายจักตัวเลย
โอ้จับนี่จะอย่ามาทอดเบิ่งทางนี่เมื่อกี้ยะหนึ่ง
ก็ยังมาบ่
เออนกบีตายนี่ก็
โอ้โหตายตายตาย
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ยบ่ใกล้ยันหมู่ไปกินน้ำ
โอ้มันอยู่เนาะมันนี่เนาะ
พอได้กินอยู่ได้ กันเจิ้นไปแบบนี้แหละ
แม่นแม่นใครกว่า
มาลื่นบ่ใกล้อยู่
ใครกว่ามันยิ่งนะ
เออ
คือคอยและมาแต่โตหล่น
สบายเนาะ
<laughs> น้องน้อยเขาก็มันยิ่งอยู่ได้ นี่ทีมงานนี่เพิ่นก็มานมาได้ บ่ ทั้งเจ้าเด้
คอยได้นกกระแซวน้อยตัวนึงคอยน่ะ
ก็เลยได้เฮ็ดกิน
ได้เฮ็ดกิน
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ
ได้หนึ่งข้าว อย่างนั้นกดเพิ่นกดหัวหน้าดอนตั้ง
สุเพิ่นพากันตั้งบ่ได้นี่ฮะ
อ่า
พาบ่มานแล้วเฮ็ดกิน
ประมาณเฮ็ดกิน เลยเอาเลย
เอา
เลยกันมื้อนี้ซิมสิมื้อหัวหน้าปลาซิว
ให้เพิ่นอันนั้นก็หอกให้กินบ่
เพิ่นเฮ็ดกินแซ่บ
เอาเดี๋ยวเฮาก็เดินทางกลับบอนเฮาก่อนทุกคนจักน่าได้แหละไปหาหนึ่งเขาทาทีมงานก่อนหูแล้วหูโตแล้ว หูโตแล้วหูโตแล้ว
มี อันพ่อโคหนึ่งข่าวทาเนาะ
ทีมน่ะก็มีได้
โอ้ทีมนั่นก็มีอีก
ทีมนั้นก็มี
ทีมเฮาก็มีแล้ว
บ่แม่น
ทีมเขาก็
มีแหละ
เออ ทีมเฮาก็มี
เอาเดี๋ยวไปหาหนึ่งเขาหนึ่งนำทาก่อนเพื่อเข้ามาเขาจะอยู่
ได้ก็ได้ก็ได้หมูป่ามาเอิ้นเด้อ ได้หมูป่าได้
เฮ็ดหมูป่า
เงียบ
เอิ้น
รอด
กิ๊บ
ได้
เงียบกิ๊บ
โอ้ยอย่าแล้วหยิบกิบสื่อบักไม้รับตั้งนู่นแหละ เฮ้ย
เดี๋ยวสิห้องดอกคันบันได
อืม
เอากลับมาฮอตบอลเลย ได้นะพัน
บ่ได้มื้อนี้ได้เมย
ได้เมื่อยเนาะ
ได้หมูก็บ่ได้มาได้หมูก็ มันมาเชื่อพระเจ้าเล่นทางอื่น
โอ้ ข่อยก็เจอหมูได้มานี่ฮะ โอ
เจอบ่ได้เนาะ
้ บ่ได้คือกันได้แต่เบิ่ง แต่มันยื่นให้เบิ่งกันมันยื่นให้ก็ยังบ่ได้มัน
<laughs> ได้เบิ่ง
บ่จักแนวเห็ดมัน
บ่จักแนวเหตุ หันกับคนคิงลุกวาบเลยแต่ได้ มัน
มันหอกตัวหนึ่งมื้อนี้
โอ้แจ่ม
พอได้กิน
ต้องถามในพันใหญ่เพิ่นไปได้ เด้ในพันใหญ่
โอ้ยมาคือเก่า
บ่มันเนาะ
ไม่ได้เลย
ใคร
ไปฮอด มีพอฮอดไปเลยนะก็ฮอดนกจะพออยู่นกมา
นกน้ำพออยู่เนาะ
ปิดแล้วประตูนะย่างมอง
เดี๋ยวบัดนี้เห็นเนี่ยลาบกระหอก
เออ
ลาบกระหอกกับปิ้งกระปาดบ่ เดี๋ยวสิปิ้งกระปาดบัดนี้ อุ้ย มีกระปูข่ายทุกคน โอ้ย เอา ที่เป็นพ่วงอยู่ในบริเวณนี้ยังได้ กระปาดทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาปิ้งกระปาดนำแล้วก็ ส่วนบวัดกับเพิ่นลาบกระหอกทุกคนนะ
เฮ็ดเด้ มันบ่ไกลปิงกระปาด แล้วว่าลาบนะ
ยังเชื่อบุคิดเชื่อ
ผ่านกองกันลาบละ
ทางตึกเละมันดู
อันนี้ปิ้งเขียด เขียดกระปาด นี่ ลาบกระหอก เขียดกระปาดนี่
คือมันดูจับตะปาดเมื่อคืนนะ มีหน้าใส่เถอะ ได้เป็นกระสอบพุ่นตะปาดนะ
มันลาย
ทำมันแอวมันเนาะ
พันมันแอว
เขาจะช่วยลูกอะ เอาเงา เล็กลงยากเหรอ จุดมาพังไร
เจียนนะบ่ ไอ้กินแล้วเลยกะตวนยวนเตียนเงียนอยู่บ้านนี่
พักผ่อนแล้วบัดนี้
พักผ่อน ทางนี้กินฮอนเมียแล้วบ่นี่
บ่ได้
เฮ้ยอย่าว่ากินฮอนเมีย
บ่ได้ยอมรับได้
เอ้ย
บ่ได้บ่ยอมรับได้เพิ่นว่าได้
กินฮอดก็ว่ากินฮอดล่ะ ปาโถ เพียงเพราะว่ามืดครึมมาเลย โจ้ ปาโถเบิ่งคือสิลงแห้งเลยเด้นี่
เป็นเลิกกับแม่มเต็มมาเลย
ฮะ
มาได้นายพาน พักผ่อนบ้านนี่เนาะ
แมมเต็ม มาจาน
หน้าถ่าย
แมมเต็มมาก็เห็นคือเก่า
หน้าถ่ายไม่เห็นนะ
ฮะ
ถอดการ์ดออกก่อน
เนาะ
ล่าง
เป็นนักเลยเนาะ
ได้เป็น อ๋อ
เริ่มจะค่ำเลยทุกคนพ้นกับบัวเศร้าจักเถื่อเลย โอ้ ตกดีขนาดเลยคนกะ ตอนนี้ยังไม่มีไฟ ออกไปใส่ได้ เพราะว่าฝนตกอยู่ตลอดเลย พากันนอนนะมันนี่ ช่วงหน้าฝนแนวนี้ ถ้าเกิดว่าฝนตกบ่หยุดนี่ก็ ต้องอันหน่อไม้แล้วแหละต้องมันขัก <laughs> โอ้ฝนตกนี่ก็สบายอย่างเนาะ
ของจริงครับพี่
ไม่ได้ไป กินข้าว
บ่ได้ไปทางใดกินข้าว กินข้าวแล้วนอนพักผ่อน
นอน
ตื่นมากินข้าวอีก
อ้าว ไล่ไฟครับ นี่ก็เฮ็ดร่องไว้ ให้น้ำมันไหลอย่ามันไหลเข้าใส่อัน กองไฟเฮา
เอาบัดนี้ เขาตำแตงมื้อนี้
มาธนาชานไม่เด้อแต่โหดนี่เด้อ
ตำแตงกับปิ้งซี้น ตำแตง บ่มานเลยมื้อนี้ ใช่ว่ารุ่นนำมัน บ่วาดก็บ่ได้ซ้ำ
ใช้พาดใกล้แล้ว
ในพันไก่ยังก็ได้บ่พอยังเลยโอ้งอก็บ่พอ
<laughs>
ยังรุ่นนำตะพัดก้องบัดนี้
ตั้งโพ
กินข้าวกินก่อนมื้อนี้จงไว้ให้เราเอาเพราะว่าเราบอกมาแล้วว่าเราสิมาเดึก
เอามาสับหมักแตงก่อน
<laughs> มาสับบักแตงกันเลย
ปลาแดก รสนัวรสนัวนะ หืม ยังมาห้องเลย เอา เอาน่ะ
เออ
อืม
รอดยาน
เฮ็ดแล้วของกินเขากะ ปิ้งซี้น ตับแตง
ตำแตงเยอะก็สิจงไว้ให้บ่ได้ดอก จงไข่เครื่องหมด
แม่นล่ะ
แม่นนะ
จงถ้าปิ้งซี้น ปิ้งซี้นแล้วมาปิ้งเอาดอก
อืม
ปัจจุบันเฮาสิไปหาการอีกเด้เฮาต้องกินก่อน เราว่ามาเดึกเราบอกให้มื้อนี้ โอ้ย
เรียบร้อย
มามากินข้าวบัดนี้
หนังเชยของจานนะเนาะ
เอาเลยค่านะค่าไก่ได้นี่
ขาไก่ ขาไก่ได้
แต่คือจากตุๆในจังหน่อยนะ
ก็จะแซ่บ
บริแซ่บบ่
มันบ่แห้ง
ตำหมกแตง ฮะกินข้าวนำกันทุกคน เบ้อ
อ่ะคือหูมันโลด